ว่าสิเปิด3ตัวแม่กับลูกกับแม่นางหนึ่ง
ครับ
แม่ไพ่จ้ะ
เจ้าทองแท้ ของหมอบิด ตัวลูกนี่เราเป็นลูกของตัวใดแม่นี่
เอาลูก ว่ามันมีสายอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นหักได้ทับตูนะเพิ่นอากี้มันบ่มีใบ
ครับ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 0991577201 และ 062-584-6977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มาอยู่กับแม่อ้อยควายงามคือเก่าแล้วพี่น้อง ครับที่ตั้งเราก็อยู่บ้านได้ก่อนละแม่
บ้านฝายหินตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเฮาคือเก่าละจ้า
สวยๆเลยพี่น้องมื้อเนี่ยมีจากตัวแม่มื้อเนี่ย
ว่าสิเปิด3ตัวแม่กับลูกกับแม่นางหนึ่ง
ครับมาเบิ่งแม่ลูกคู่นี้เป็นตะสะออนให้พี่น้อง เบิ่งตัวแม่แล้วก่อนตัวแม่นี่ชื่อว่าแม่หยังครับ
แม่ไพ่จ้ะ
แม่ไผ่
จ้ะแม่สีไผ่
ความสูงเท่าไหร่ก่อนแม่
137บวกละจ้ะ ประกัน37
ครับ หางแล้วเป็นกล้วยหางดีตันพี่น้อง
หางดีทั้งแม่ทั้งลูก
เอานุ่มแล้วคือทรงตึงแล้ว
มันได้7 เดือนเลยแล้วจ้ะ
ครับ
7 เดือนสิปลายไปแล้วละ
นุ่มบอกไงพี่น้อง หางกะหางลามดีดี
นี่ก็ออก
หน้าเขาสวยได้ลูกจากตัวแล้วแม่เนี่ย
ได้ลูก2ตัวนี่ละตัว3จ้ะตัว 3ในท้องจ้ะ
ตัวสามในท้องเนาะ แข้งขาอ่องคอ ชัดเจน ตอนนี้เราท้องกับ เจ้าทองแท้ ของหมอบิด ทองแท้
ลูกเขาสวยแม่เนี่ย
5 มกรา 6 เดือน 7 เดือน
จ้ะ7 เดือน
นี่รับประกันท้องเลยพี่น้องนมไข่แล้ว
รับประกันเช้าแล้วตรวจแล้วนมไข่แล้วหีบักใหญ่เร่เป้แล้ว
ครับ โอ้นมเราเป็นแต่น้ำนมไหลแท้
ชัดเจนเบื้องลูกเนี่ยเพีย
ครับ
ติ่งคิงบ่ได้แล้วลูก
อันนี้ซื้อ2ได้3เบื้องลูกบั่นพี่น้องเบื้องตัวลูก ตัวลูกนี่เราเป็นลูกของตัวใดแม่นี่
เอาลูก ว่ามันมีสายอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นหักได้ทับตูนะเพิ่นอากี้มันบ่มีใบ
ครับ โอ้ลูกเรา
บ่มีใบมีบ่เฮ็ดได้เฮ็ดใบเฮ็ดหลอดนะแต่ว่าพ่อเขามันเป็นควายเสียนิสิตนะ
ครับ แม่ลูกนี่บ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
บ่มีตำหนิจักหม่องจ้ะ
ครับนมสีเต้าครบไทยนาไทยใหญ่ลูกเพิ่นก็ได้ ตัวนี้ก็คือกันตัวเมียแล้วนี่ สิเปิดราคาไปเท่าไหร่แม่ลูกนี่แม่
ว่าสิเปิดไว้165,000จ้ะ
ครับซื้อ2ได้3
จ้ะใกล้สิออกแล้วล่ะ
ไปรุ่นเนาะตัวผู้หรือตัวแม่ของไอ้ เจ้าทองแท้ เป็นตะหู้แต่
งาม งามแล้วค่อยคูเนี่ยงาม
ครับ 165,000
จ้ะต่อรองได้คือเก่าละ
ต่อรองได้คือเก่าว่าซั่นแม่แล้วว่า
จ้ะ
ครับ เปิดโทรศัพท์ไปได้แม่
062
ครับ
892
892
1045
1045ลูกตัวลูกก็งามๆพี่น้อง
งาม งามแข้งขาใหญ่ดีงาม
แข้งขาใหญ่
งามคือแม่มัน
ซื้อ2ได้3ยิงกลางมาหาแม่อ้อยได้ ครับตอนแรกว่าที่มี3ตัว มื้อนี้มีแม่ลูกนี่แหละพี่น้อง มีหลายตัวอยู่คันสนใจก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นอกจาก2ตัวแม่ลูกนี่ ครับ สั้นก็ไว้สำนีก้อนพ่อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ